โลกนี้แม่งดูสวยแต่ใจคนมันปลอมยิ้มให้กันตอนหน้าแต่ข้างหลังแทงยอมทุกคนใส่หน้ากากปิดบังความจริงไว้อยู่ในยุคที่ต้องโกหกเพื่อให้คนยอมรับเราไว้ เห็นรอยยิ้มก็อย่าคิดว่าจริงใจ บางคนพูดหวานเพราะมีอะไรในใจ โลกมันเฟกเกินกว่าจะเชื่อใจใครในจอมีไฟแต่ในใจมีเงา โพสต์ความสุขปลอมๆเพื่อกลบความเหงา ชีวิตเหมือนนิยายแต่จบบทเศร้า คำคมของใจที่ไม่มีใครอ่านภาพสวยแต่ใจพังนั่นแหละความจริงที่ซ่อนอยู่ในงานอยากเป็นตัวจริงในโลกที่ชอบหลอก แต่เธอไม่ตามเทรนก็โดนว่าตกขอบใครพูดจริงกลายเป็นคนบ้า ใครพูดปลอมกลายเป็นดาราโลกนี้แม่งดูสวยแต่ใจคนมันปลอมยิ้มให้กันตอนหน้าแต่ข้างหลังแทงยอมทุกคนใส่หน้ากากปิดบังความจริงไว้อยู่ในยุคที่ต้องโกหกเพื่อให้คนยอมรับเราไว้โลกนี้แม่งดูสวยแต่ใจคนมันปลอมยิ้มให้กันตอนหน้าแต่ข้างหลังแทงยอมทุกคนใส่หน้ากากปิดบังความจริงไว้อยู่ในยุคที่ต้องโกหกเพื่อให้คนยอมรับเราไว้
อยู่ในเมืองที่เต็มด้วยไฟนีออน แต่ใจคนเย็นชาจนละลายมันน้ำแข็งใครจะจริงใครจะปลอมก็ไม่รู้แต่ทุกคนแสดงกันเก่งยิ่งกว่านักแสดงโลกออนไลน์มันเหมือนเวที ใครโพสสวยใครดูดีก็ชนะใจคนหมื่นที พวกกูในยุคดิจิทัล เขียนด้วยฟิลเตอร์ไม่ใช่หัวใจ
เธอเคยไหมเดินผ่านผู้คนมากมายแต่ไม่มีใครมองเห็นอยู่ท่ามกลางแสงสีแต่กลับรู้สึกมืดมนเราอยู่ในสังคมที่ทุกคนต้องสร้างภาพแต่ไม่มีใครสร้างความจริงโลกนี้แม่งดูสวยแต่ใจคนมันปลอมยิ้มให้กันตอนหน้าแต่ข้างหลังแทงยอมทุกคนใส่หน้ากากปิดบังความจริงไว้อยู่ในยุคที่ต้องโกหกเพื่อให้คนยอมรับเราไว้โลกนี้แม่งดูสวยแต่ใจคนมันปลอมยิ้มให้กันตอนหน้าแต่ข้างหลังแทงยอมทุกคนใส่หน้ากากปิดบังความจริงไว้อยู่ในยุคที่ต้องโกหกเพื่อให้คนยอมรับเราไว้ สังคมจอมปลอมแต่เรายังต้องยิ้มตามกลอง สังคมจอมปลอมแม้ใจจะช้ำก็ต้องมองตรง